การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ออกให้หมดก่อนและกดเพิ่มอุปกรณ์
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกน
เราก็กดกำลังเตรียมการ รอให้มันเข้าก่อน เราเชื่อวิธีแบบที่หนึ่งเชื่อมผ่านบลูทูธ
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกนโค้ด QR บนตัวเครื่องไม่พบรหัส QR คลิกปุ่มด้านล่าง
เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ดังรอบที่สองรอบแรกไม่ได้ นี่
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกนโค้ด QR บน กรุณาเปิดกล้อง กรุณากรอกรหัสผ่าน Wi-Fi กรุณาชี้รหัส QR ไปที่เลนส์กล้องแล้ว
มือถือเพื่อกำหนดค่า
รอการสแกน
Wi-Fi
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกน
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ป๋า ขาปรับ รอกล้องก่อนรอ ถ้ามันไม่ตอบสนองรีเซตอีกรอบ
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
ออกก่อนออกก่อน ออกก่อนออกจากแอปก่อน เราเปิด ยืนยัน เกิดการแจ้งเตือนเราก็กดรีเซ็ตประมาณ ถึง10 ถึง 15 วิตรงช่องใส่เมม
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
กล้องวงจรปิด เดี๋ยว
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
กล้องมันชอบร้องกล้องชอบร้อง ค่ายกดเมมประมาณฮะ
รีเซ็ตสำเร็จโปรดรอสักครู่
รีเซ็ตเสร็จสิ้นโปรดรอสักครู่ ทำไมมันไม่มีปุ่ม เชื่อมผ่าน Wi-Fi 2
การเริ่มต้นอุปกรณ์เสร็จสมบูรณ์โปรดใช้แอปมือถือเพื่อกำหนดค่า Wi-Fi
หลังจากเปิดอุปกรณ์แล้วโปรดสแกนโค้ด QR บนตัวเครื่องไม่พบรหัส QR คลิกปุ่มด้านล่าง กรุณากรอกรหัสผ่าน Wi-Fi
019802524ไม่ใช่223
อุปกรณ์กำลังเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตโปรดรอสักครู่
ใช้วิธีแบบที่หนึ่งง่ายกว่า ง่ายเชื่อมต่อบลูทูธผ่านบลูทูธ ไปปรับเสามัน
การเชื่อมต่อ Wi-Fi สำเร็จ เชื่อมต่อสำเร็จ
วิธีถ่าย บ้าน